เจอกันครั้งแรกตอนที่เรียนพิเศษนะครับตอนช่วงประมาณม.5 ม.6 นะครับช่วงจะไปติวสอบจะขึ้นต่อมหาลัยได้คุยกันได้สนิทกันอะไรเงี้ยได้ทำความรู้จักกันตอนที่เรียนเป็นคนเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยน่ารักร่าเริงครับแล้วก็อยู่ด้วยกันมาคบกันมา8 ปีแล้วครับ
ก็คุยกันมาตลอดอะค่ะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปคุยกับคนอื่นเขาก็เป็นคนที่ ขยันนะคะ ก็ เป็นคนดูแล take care ดีค่ะ
ก็อยากจะขอโทษเรื่องที่ผ่านมาที่เคยทำให้เสียใจจากนี้ก็จะไม่ทำให้เสียใจแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็แต่งงานกันก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันอยู่ด้วยกันตลอดไป
ขอบคุณที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันค่ะแล้วก็ต่อไปก็อย่างที่บอกก็คือปรับตัวเข้าหากันให้มากขึ้น พยายามทำความเข้าใจกัน แล้วก็ ดูแลกันไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning.
ก็ขอให้ คู่บ่าวคู่สาวในวันนี้นะครับจงมีความสุขสำเร็จสมบูรณ์ในชีวิตสมรสแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นยืนยาวตลอดไปครับ
'Cause I give you
ใช้โยใช้โย
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่สละเวลามาแล้วก็ขอขอบคุณ
How many times do I even when you're crying,
คุณแม่นะครับที่ไว้ใจให้ผมดูแลเจ้าสาวคนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแม่นะครับแม่ปานีนะครับที่ให้กำเนิดผมมานะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนทำให้งานวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณญาติทุกคนเลยค่ะที่มาร่วมงานค่ะก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ภรรยาที่ดี ต่อไปตลอดไปค่ะ
ผมให้คำมั่นสัญญานะครับว่าผมจะ ดูแลเฟื่อง take care เฟื่องดูแลเหมือนที่พ่อแม่เคยดูแลเฟื่องตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. So give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your
ชื่อรัฐากรตนุชค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ เป็นเพื่อนของเฟิร์นตั้งแต่สมัยอยู่สตรีนนท์ค่ะ
you. You're my end and my beginning.
แล้วก็ขอให้เพื่อนๆกับไข่รับฉัตร
Even when I lose, I'm winning.
รักกัน ตลอดไปเลย
'Cause I give you all.
ขอให้เพื่อนมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มีคู่ครองที่รัก
And you give me all of you. Oh.